โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนครับ ก็วันนี้จะเป็น Drajeweled นะครับ ซึ่งตัว Drajeweled เนาะ patch นี้เราได้ตัวลุกเข้ามาแทนตัวเดิมเนาะ และถามว่าต้องใส่ตัวเก่าไหมสำหรับส่วนตัวผมนะ คือผมรู้สึกว่าพอรวมกับเกรดหนึ่งตัวลุกแล้วอะมันแปดก๊อปปี้แล้วผมว่ามันเพียงพอแล้วนะ มันไม่จำเป็นต้องใส่เพิ่มมากกว่านี้เนาะ ต่อมาตัวจั่วเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนจากฟีเลียไปใช้เป็นตัวตะเกียงที่เห็น Energy มาสามนะครับ จั่วได้นะ แต่ว่าตัวนั้นมันไม่ soul เนาะ ซึ่งตัวนี้ของผมเนี่ยค่อนข้างต้องการ soul ครับ ก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย ศูนย์เริ่มหลังจั่วหนึ่ง จีเวลคอตีหรือ boost บวก ห้าพัน ครับ จบไปทั้งเข้า soul โดน ride โดดออกมาได้ ตัวนี้ตี hit van soul charge โดน ride โดยจีเวลชาร์จหนึ่งเกรดต่างกัน สาม เกรดใน soul จั่วกันหนึ่งใบ ตัวนี้ ซี บี ครับ ชาร์จสอง ถ้าเกิดที่ชาร์จเนี่ยเกรดต่างกันจั่วหนึ่งได้ แล้วก็เวลาตี van เนาะ soul blast สี่ครับ เกรดต่างกันเลือก van เขานะฮะ ปรับพลังเป็นหนึ่ง เขาเป็นเกรดสามบวกคีหนึ่ง อีกนิดครับ ride ได้แค่ Jewel เริ่ม battle ครับ เก็บหลุมสองใบเข้า soul เกรดต่างกันใน soul สี่เกรดแถวหน้าบวกหมื่นห้านะครับ blast ห้าครับ เกรดต่างกันถ้าเกิด blast จีเวลแทนได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่นะครับ ยิ่งหลังหมดบวกคิแล้วก็ปรับพลังแถวหน้าเขาเป็นหนึ่งครับ ไม่ใช่หนึ่งสิ ปรับเป็นศูนย์นะตัวนี้ ต่อมาเวลาตี van ถ้าเกิด blast สี่จาก text van turn นี้ เก็บมือเข้า soul จั่วยิงได้ ต่อมาตัวนี้ลง rear guardian โชว์เกรดสี่หรือว่า van เป็นเกรดสี่ก็ได้ ลง rear ซี บี จั่วเก็บหลุมสองไปเข้า soul ลง guardian บวกหมื่นห้าครับ ต่อมาโดนทิ้งจากมือ เป็น cost การ ride เกรดสามหรือว่า stride ก็ได้ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ตัวนี้ลง rear main เท่านั้นนะครับ ชาร์จหนึ่งเลือกเกรดสี่โชว์หรือว่า vanguard เป็นเกรดสี่ก็ได้นะครับ เลือกใบหนึ่งชื่อต่างจากมันจาก soul นะ พอออกมาได้เกรดไม่เกิน van นะครับ จบ turn เข้า soul ครับ แล้วก็ vanguard มันจีเวล boost ได้ พิษคาวครับ ลง guardian จากมือหรือว่าเป็นค่า cost ride การ์ดจาก ride deck ซี บี หรือว่า Energy Blast สามจั่วการ์ดได้หนึ่งใบ ตัวนี้ลง rear vanguard มันจีเวล สามจี้จั่ว แล้วก็ตีเกรดสามขึ้นไป soul เนี่ยเกรดต่างกันสี่เกรดบวกหนึ่งหมื่นครับ van blast สี่ครับ ซี บี ลุกได้ เข้า soul ชี้ไปหนึ่งบวกสองพันนะครับ ถ้าเกิด soul เจ็ดใบนั้นเวลาตีได้เทคคือ ห้ามเกรดหนึ่งขึ้นไปมากาดนะครับ เอาแค่เกรดศูนย์กับบิดออเดอร์เท่านั้น ตัวนี้มือหนึ่งใบต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งมือครับ ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิด blast สี่ใช่ไหม จะ text vanguard มุด soul จั่ว โชว์เกรดสี่ครับ หรือว่า van มันเกรดสี่เรียกการ์ดไม่เคยลุกสั่งลุกได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ ซี บี top เจ็ดหา Jewel ถ้าเกิดโชว์สับกองไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดไม่โชว์สามารถโชว์เกรดสี่จากมือหรือว่า van เป็นเกรดสี่จั่วการ์ดได้หนึ่งใบ ต่อมาเวลา boost บอร์ดเขาไม่ตัวเดียว หรือต่ำกว่าเนาะ หรือเล่นออเดอร์ก็ได้บวก ห้าพัน ครับ มุด soul จั่วได้ตอนจบ battle นะครับ ต่อมา front ครับ ปล่อยห้าเป็นเกรดสาม ชี้บวก ห้าพัน ครับ boost เสร็จมุด soul จั่วได้ครับ ไม่ใช่มุด soul จั่ว มุด soul บวก สองพัน ครับ ตัวนี้มึนแล้วนะ ต่อมาครับเป็นโอเวอร์เนาะ drop ใบหนึ่งขึ้นมือ ชี้คนหนึ่งบวกคีย์ได้นะ ต่อมาตัวนี้เปิดเกรดสามหรือเกรดสี่ชื่อต่างกันเนาะ มากสุดสองใบครับ เกรดสามลงบอร์ด เกรดสี่ขึ้นมือนะ ต่อมา cost คือทิ้งมือหนึ่งใบ แต่เราห้ามมีเคสอื่นนะ นอกจาก Energy ถ้าฝั่งข้ามมีเคสอื่นนอกจาก Energy ฮะ ฟรีคอร์สได้ แล้วก็เลือกตัวหนึ่งห้ามฮิต จบไป turn ก็ move มันออกเนาะ แค่นี้ครับ ประมาณนี้สำหรับ main deck เนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยว่า list ของผมที่ใส่รีดอทอากุลเพียงตัวเดียว ไม่ใช้ล็อตอากุลตัวเก่าเนาะนะฮะ คู่กับตัวห้ามกลับนะครับ คู่กับฟีเลียมันจะเป็นยังไงนะ ไปดูกันเลย โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนฮะ วันนี้ก็จะเป็นดาจีเวลนะฮะ ก็จีเวลแผ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นนิดนึงเนาะนะครับ ได้ต้นเกมเพิ่มมาเนาะนะครับ เริ่มก่อนเลยฮะ คิดแป๊บนึงนะ ไอ้ตัวนี้ตอนนี้อาจจะยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะ ก็เปลี่ยนสามใบนะครับ เพราะว่าเรามีหุ่นฟางแล้วนะ ใบนี้ไม่มีความจำเป็นอีกแล้วนะ
スタンドアップ、
โอเค
ヴァンガード。
<laughs> มือมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเอาจริงๆ
僕のターン、ドロ
แต่งแกน ทิ้ง front ครับ
ー。ライ
เจออะไร เจอ youth นะฮะ
エネルギージェネレーターをセット。
เราเจอเป็นโคชิบะไลกะนะฮะ โอเค turn end ครับ
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライド。エネルギージェネレーターをセット。スキル発動。スキル発動。
อ่ะ skill พอลิโน่เขาบอกว่า vanguard เป็น youth เนาะ เวลาโดนทิ้งนะครับ คุณสามารถ search เป็นตัว level form ได้ แต่ว่าคุณจะต้องเอามือหนึ่งใบยัด soul นะ ก็ search drop หรือว่า search กอง search กองสับกองนะฮะ โอเค เข้าระยับทั่วไปนะ อาจจะเป็น อี จี ตั้งแต่นะ เพราะว่าเธอหน้า soul blast ออกได้
ヴァンガードにアタック。
เข้ามาเลยฮะ
ノーガード。
チェックザドライブ。
ไม่มีครับ เป็นเอสลาร์ครับ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
Critical Trigger
クリティカルプラス。パワープラス。
ターンエンド。
僕のターン、ドロー。
ライ
ไลท์ครับจิวเวลนิวนะครับ สกิลทิศเข้าก่อนแล้วกันฮะ ไม่มีผลกับลำดับกองมากฮะตรงนี้
キル発動。
ขยับ ไม่ใช่ขยับสิ เออ จวนหนึ่งนะฮะ ขยับนะอีกตัวนึงฮะ
キル発動。
สกิลจิวเวลโคฮะ อันนี้ขยับจริงแล้วนะ โอเค
スペリオルコール。
เอ่อ จริงๆตรงนี้เราคอเป็นคนนี้ได้เลยเนาะนะครับ เธอน่าได้ใช้แน่นอนนะ
コール。
แบทเทิลครับ
ヴァンガードにアタック。
หนึ่งหมื่นวันการครับ ถ้าตีฮิตผมได้โซชาร์จนะ
ノーガード。
อ่ะเขารับนะครับ
ドライブチェック。
ไม่มีครับ เป็นพิงไตนะฮะ มันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ น้องตาจิโอครับ
Check the damage。
ไม่มีฮะ เป็นรีบิวนะครับ สกิลโซชาร์จหนึ่งใบฮะตัวนี้
キル発動。
ชาร์จเป็นรีดอนฮะ ถามว่าแย่ไหมไม่หรอกเพราะว่าเดี๋ยวเธอหน้าลากได้เนาะ
ヴァンガードにアタック。
เดี๋ยวให้แซงแกนแรกให้ ไม่ใช่แลกสิ ลากให้นะ เออ
キル発動。
โอเค ตัวนี้บอกว่าเวลาตีหรือบูทเนาะ ปัดห้าพันได้ครับ
パワープラス。
ก็ขอหมื่นห้าครับอันนี้ โอเค ได้มาสิบห้าฮะ
ガード。
キル発動。ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライド。
อ่ะ สกิลยูเจหนึ่งครับ บอกว่าเปิดครบสามใบ
スキル発動。
น่าจะหาหรือว่าฟอร์มหรือยูทเนี่ยนะสักอย่าง แต่ถ้าเกิดไม่มีก็คอได้นะครับ ได้เป็นคอริโน่นะ ยังคุ้มอยู่ดีฮะ
ペリオルコール。
อ่า ไม่ใช่ท็อปสามนะ ท็อปห้านะฮะ หายูท หายูท
スキル発動。
ท็อปสามน่าจะตัวเก่าปะ โอเค สกิลคอริโน่ครับ โดนลากจากกอง เทคเกิดเช่นกันแค่นี้ หาเรเวลฟอร์มได้นะครับ
コール。
อ้อ ไอตัวนี้เวลาโดนลุกจากเทคนะฮะมันจะ
ヴァンガードにアタック。
ซี บี ขอกลับสองใบได้ ก็สิบห้าไปก่อนกันนะครับ
ガード。
Check the drive。フロントトリガー。
บลอนครับ ไม่ค่อยเจ็บนะนี้
パワー。
ถ้าเป็นคลิก็อีกเรื่องหนึ่งครับตอนนี้
ヴァンガードにアタック。
เข้าเลย
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
พี่ตีเข้าทำไมมันตกคีคีอ่ะ
クリティカルプラス。パワープラス。
เข้า turn เราจะมีสามจี้เนาะแสดงว่าเราจะกดทิกข่าวไม่ได้ถูกปะเพราะว่าทิกข่าวเนี่ยจี้ไม่พอ
ターンエンド。僕のターン。ドロー。
ดองฮะ อ่าไม่เป็นไรทิ้งน็อกตาจิโอครับ
ライブ。
ไลท์ดาจิเวลฮะ skill ใครก่อนดีน็อกตาจิโอก่อนแล้วกันฮะ
スキル発動。
โจกัสหนึ่งใบครับ โจคลิไม่แย่
スキル発動。
ชาร์จคลิด้วยจัวฮิวขอบคุณมากฮะ อยู่โซนมาหนึ่งนะครับ เอ่อตอนนี้มันจะขาดเกียร์สามเลยปะ ถ้าเกิดเราจะเล่น turn นี้นะ ใช่ถ้าเกิดเราจะเล่น turn นี้มันขาดเกียร์สาม เลกาลิส
レガリスピース。
งั้นเอาแบบนี้แล้วกันเนาะนะครับ Little Geller ครับ กับตัวนี้ Little Geller คอได้ครับ
スペリオルコール。
โอเค อีกนิดขึ้นมือนะฮะ ส่วนอีกเลน เป็นด็อกตาจิโอก็ได้ครับ
コール。
พอ สกิล
スキル発動。
โชว์เกรดสี่ครับ หรือว่าวันการเป็นเกรดสี่ก็ได้ ให้เขาดูไปฮะ ก็จะบ้านหนึ่ง เอาเป็นเกรดสาม กับเกรดสามดีนั่นแหละนะเพราะที่หลังมันก็ครบแล้วนะ โอเค แค่นี้พอแล้วครับ Battle
ヴァンガードにアタック。
สองหมื่นหนึ่งวันการครับ
ガード。
ดาจีเวลตีครับ
ヴァンガードにアタック。
สกิลจีเวลครับ โซบาร์การ์ดเกรดต่างกันนะ ตีเกรดนะครับ
スキル発動。
กดพลังเขาเหลือหนึ่งฮะ skill ตัวนี้
スキル発動。
เข้า soul จั่วได้ฮะ โอเกสี่ให้เขาดูครับอันนี้ ลุก
ノーガード。
เดี๋ยวรีดอทเอาไว้ turn หน้ากัน turn นี้มันบอลมันเต็มนะ
ドライブチェック。
ไม่มีฮะ เป็นรีดอทครับ
ドライブチェック。
ไม่มีฮะฟรีเลียครับ
Check the damage。
ไม่มีครับ เป็นคาโดวันครับ ให้ลิทเทิลเกลเลอร์ตีครับ
ヴァンガードにアタック。
skill ลิทเทิลเกลเลอร์ฮะ เอามือหนึ่งใบยัสโซครับ
スキル発動。
ยิงบอร์ดเขาได้ตัวหนึ่ง ถ้าเกิดเธอนี้เป็นการโซบาสี่จะเทคมันกาดเนาะ ยิงไปเลยฮะตอนนี้
ガード。
ヴァンガードにアタック。
ขอหมื่นห้าครับข้างนี้
ノーガード。 Check the damage。
เป็นออเดอร์ครับ turn end ถือว่า turn นี้เราทำได้เยอะแล้ว
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライスキル発動。コール。
โอ้ยังมีใบนะ หรือเขาเก็บไปจากหลุมนะ เดี๋ยวผมดูหลุมเขาหน่อยสิเขาเก็บอะไรไป มาเก็บตัวนั้นไปนะ เขาไม่มีอะไรตีเลยนะเนี่ยนะ หรือว่าเป็นของกาดเต็มมือเลยนะ เพราะว่าเธอหน้าเขาต้องรับเราเยอะมากเลยนะ
リアガードにアタック。
ผมให้
ノーガード。
เอ้ย มันตีไม่เข้าเลยนี่หว่า เพราะผมยืนสิบสามหมดเลยปะ ไม่งั้นมันต้องบู๊แต่นะ
ヴァンガードにアタック。
ผมพูดจริงๆนะ มือเราไม่มี พี จี มันเสี่ยงตายมากเลย แต่ว่าได้อยู่
ガード。
Check the drive。フロントトリガー。
ฟอนต์มา
パワープラス。 Check the drive。
โอเค ลงไปฮะ นึกว่าฟอนต์คลินะฮะ
スキル発動。
เอา skill ของยูนะ เลเวลเดทฮะ น่าจะเลเวลเดทจากหลุมนะ เขาก็มี ซี บี อยู่
どこまでも
จากมือล่ะ
レボルドレス。
skill ครับลงมาจ่ายสาม energy ฮะ สั่งลุกหน้าได้ตัวหนึ่ง แล้วก็แถวหน้าปรับหนึ่งหมื่นนะฮะ
スキル発動。
スキル発動。
ทิ้งพีจีเลยเหรอ อาจารย์สามจี้ฮะ ลุกได้ครับวันนี้
パワー
ต่อหน้าบัตรหนึ่งหมื่นครับ
スキル発動。
สกิลตัวนี้สามารถจ่าย ซี บี โจได้ แล้วก็เวลาตี้ ขอมือกาสองใบ
リアガードにアタック。
เอาเรีย ให้ครับ
ノーガード。
チェックザドライブ。
แต่จริงๆถึงเขาตีเรียหมดอ่ะ ผมก็ยังเล่นได้นะเทิร์นหน้า เพราะว่ามันใช้บาร์เดียวเนาะนะครับ
ヴァンガードにアタック。
แล้วก็อีกบาร์หนึ่งเดี๋ยวเราเอาไปกดเป็นตัวของตัวลูกเกตหนึ่งก็ได้ ไม่แย่เหมือนกันนะ สามสิบแปดอ่ะ รับก็ได้หรือจะปล่อยก็ได้นะตรงนี้ ได้หมดเลย งั้นปล่อยแล้วกัน
ノーガード。ダメージチェック。
จีเวลเกตสี่ครับ แต่ยังดีนะเกมนี้มันขึ้นมือเรามาแล้วนะ ไม่เหมือนเกมนั้นในไลท์ฮะ ยากเลยฮะตอนนั้น กลับเป็นรีบิวครับตัวนี้
スキル発動。スペリオルライドバインド。
บายครับ
僕のターン、
เพื่อนผมอะ
ドロ
จั่วฮิลทิกเกอร์ด้วย ไลฟ์ไปอีกนิดนะ
ー。ライド。
ลงรีดอทอากูนครับ
コール。
จ่ายสามเอเนจีฮะ
スキル発動。
จั่วการ์ดได้หนึ่งใบ อุ้ยแต่กันจี้เตรียมมือเลยอะ โอเค ลงเป็นแซงแกนตรง ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันครับ
コール。
สกิลครับ
スキル発動。
ตัวชาร์จหนึ่ง ชาร์จฟรีเรียเนาะ ลากตัวทำเวฟออกมาได้ฮะ
スペリオルコール。
โอเค แบทเทิลได้เลยครับ สกิลดาจีเวลฮะ
スキル発動。
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอดูโซ่ก่อนนะครับ สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง จริงๆมันก็น่าจะครบทุกอย่างนะ จริงๆก็น่าจะเก็บอะไรก็ได้นะ เออ
パワープラス。
มีเกตครบครับแถวนะเชียร์สิบห้าครับอันนี้
ヴァンガードにアタック。
สองหมื่นแปดวันการครับอันนี้
ノーガード。
เฮ้ยผมลืมลงฟรีเลียครับ จริง เราลงฟรีเลียได้แต่ผมลืมลง
わけには。チェックザダメージ。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。
โอเค ไปต่อครับอันนี้
ヴァンガードにアタック。
สี่หมื่นสามพันครับอันนี้ มีเกตครบในโซนะครับ
スキル発動。
ก็ตัวรีล็อกอากูเนี่ยคล้ายๆล็อกอากูตัวเก่าเลยนะ
パワープラス。
แต่แค่มันเทคดีกว่านิดนึงตรงที่มันกดตอนเริ่มก่อนได้นะ ขอสองหมื่นห้าครับอันนี้ ขออีกห้าพันยังชนอยู่
ガード。
เสียใจจังเลย ลืม ลืมลงฟรีเลียนะ
ヴァンガードに
Vanguard ตีครับ
アタック。
skill อีกนิดฮะอันนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองสามตัวนี้แฮมันเกียร์สี่ครับ
スキル発動。
กดพลังเขาเหลือศูนย์ยิงหลังหมดครับอันนี้
クリティカルプラス。
กดนี้ก่อนนะครับ
スキル発動。
skill เขา soul ฮะ จั่วการ์ดได้หนึ่งใบฮะ โชว์อีกนิดเหรออ่ะโชว์ไปก็ได้ จริงๆมันจะโชว์หรือว่าแวนเป็นเกียร์สี่ก็ได้นะ ได้ทั้งคู่เลยฮะตรงนี้ สั่งลุกเป็นตัวนี้ skill ล็อกอากูนคาราบัตลุกได้
スキル発動。
โอเค ได้เป็น พี จี ฮะ
スキル発動。
โอ้โห พี จี เยอะมากเลยเนี่ย
完全ガード。
ทิ้งไปสองใบแล้วนะเออ
ドライブチェック。
ตอนนี้ก็ใบที่สามนะฮะ
ドライブチェック。
ไม่มีฮะ
ドライブチェック。
ไม่มีเลยฮะ โล่งจัดเลยนะ
ヴァンガードにアタック。
สามหมื่นห้าวันการครับ ขอสี่หมื่น
ノーガード。 Check the damage。ヒールトリガー。
ฮิวได้ครับ
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
ข้างนี้ขอสามหมื่นครับ
ノーガード。 Check the damage。
ターンエンド。
โอเค turn end ครับ
スキル発動。
俺のターン、ドロー。ペルソナライド。コール。
โอเค มาเป็นคาโดวันครับ
コール。コール。
โอ้โห over trigger นะ
ヴァンガードにアタック。
ให้ไซกันจี้ไปเลยก็แล้วกันครับ skill จากสามจี้จั่วการ์ดได้หนึ่งใบฮะ
スキル発動。
โอเค คุยกันได้นะอันนี้จั่ว
ガード。
บี จี นะ โอเวอร์ออกแล้วเราไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วนะตรงนี้
ヴァンガードにアタック。
ยี่สิบสาม สี่สิบแปดครับอันนี้
ガード。
チェックザドライブ。
เซลกาออนนะ
チェックザドライブ。スキル発動。どこまでもスキル発動。パワープラス。クリティカルプラス。スキル発動。
อ่ะ skill ครับ ก็ทิ้งมือใบหนึ่ง ปรับได้เป็นหนึ่งครับตรงนี้
ヴァンガードにアタック。
สี่สิบสามนะ พี จี แล้วกันนะ
スキル発動。完全ガード。
チェックザドライブ。
ไม่มีครับ เราน่าจะจบเกมได้ครับตรงนี้
リアガードにアタック。
เอาตัวนั้นแหละ ผมปล่อย
ノーガード。
ヴァンガードにアタック。
ห้าสิบสามเนาะ ตรงนี้มือเขาจะบวกสองเนาะนะครับ เพราะตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มา
キル発動。
แต่ต้องกดมาก่อน เฮ้ยไม่ดิ ต้องกดคาโดวันก่อนค่อยกดมานะ
パワープラス。
ไม่งั้นคาโดวันมันจะกดไม่ได้ เพราะบอร์ดมันไม่ถึงนะ
ノーガード。ダメージチェック。
ไม่มีฮะ รีดอทอากูนะ แต่ไม่เป็นไร บนมือเรามีหนึ่งตัวแล้วนะ ตอนนี้นะครับ
キル発動。キル発動。
ไปฮะ ระเบิดเปิดสอง ใบหนึ่งขึ้นมือ ใบหนึ่งใต้กองเหมือนเดิมฮะอันนี้
ターンエンド。
กลับเป็นรีบิวครับ
スペリオルライドバインド。
ไปครับ
スタンドアンドドロー。
โอเค ไลท์ไปเลย พอลีดอทอากูนะ
フォー。
จ่ายสาม energy โจการ์ดได้หนึ่งใบฮะ
スキル発動。
โจฟีเลียล่ะ ได้แหละ ขอเวลาสักครู่ฮะ
コール。
พอสังกันฮะ
スキル発動。
โซชาร์จหนึ่งได้ครับ โชว์ให้เขาดูไปฮะ เมื่อกี้ผมเกือบลงไซกันจี้แล้วนะ ลืมว่า deck นี้มันไม่ใช่แบบ ยังไงนะ deck มันไม่ใช่แบบ Persona Ride อะเนาะนะครับ ลากหนึ่งใช่ไหม โซเหลือห้า ขาดหนึ่งอยู่ดีเธอที่เราไม่ลงฟรีเรียยังไงล่ะ ไม่คอฮะ
コール。
ลง
スキル発動。
เข้าโซครับ
パワープラス。
บวกสองพัน
フォー。
โอเค battle ครับ skill
スキル発動。
ขอเวลาสักครู่ฮะสามสองหนึ่งมันจะขาดศูนย์กับหนึ่งป่ะ เดี๋ยว ใช่ ขาดศูนย์กับสามนะ ศูนย์
パワープラス。
แถวหน้าเชียร์หมื่นห้าครับ
ヴァンガードにアタック。
ไปเลยฮะ บวกห้าพัน
スキル発動。パワープラス。
บวกหนึ่งหมื่นฮะ
スキル発動。
แล้วก็ skill soul เจ็ดนะ
パワープラス。
ก็ห้ามเกรดหนึ่งขึ้นไปมากานะ ขอเกรดศูนย์เท่านั้น
ノーガード。負けるわけには。 Check the damage。
楽しかったよ。
โอเค ประมาณนี้ Drajeweled ignis patch นี้เนาะ ก็ได้ตัวใหม่เข้ามาก็ช่วยทำให้ต้นเกมเนี่ยมันลุกได้เลยเนาะนะครับห้า wave ด้วยนะ โอเค ประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ